สวัสดีครับพบกับช่องแม็คโครเมืองช้างนะครับ เดี๋ยววันนี้แม็คโครเมืองช้างจะพามาชม SK 140 XM ครับผม ตักดินใส่โรบคอปครับ แก้ว นิ่มมากเลยนะครับ โอ้ฝั่งนู้นก็ตักเอาตักเอาเลยครับพี่น้องครับ โอ้เต็มแล้ว โรบคอปนี่หอนไหมนี่ ครับเรามาชม ตัวนี้ FD อะไรนะ FC ครับ FC ครับ โอ้ ลงบ้างอะไรบ้างครับพี่น้องครับ ทีมงานขุนพันธ์เนาะ เทเลอร์ที่รีวิวให้วันนั้นครับ ที่ให้ชมวันนั้นครับเทเลอร์ครับ ทีมงานขุนพันธ์ครับผม ขุนพันธ์การโยธาครับ ก็ท่านใดที่ชมแล้วยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม็คโครเมืองช้างด้วยนะครับ แดดก็ร้อนครับโอ้วันนี้ น่าจะเป็นงานเที่ยวหรือเปล่านะ เขาใส่ดินไม่ค่อยเยอะกันครับ นู่นคันนู้นก็สวยครับ มุมมองเยอะๆครับได้หลายคันนี่ครับ มุมใหญ่ๆกว้างๆครับ เต็มอีกแล้วครับ ไปเปล่าโอ้โห ไป ก็น้องๆพี่ๆท่านใดครับที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามช่องแม็คโครเมืองช้างก็กดด้วยนะครับผม ก็พามาชม แม็คโครครับ ช่องน้องใหม่กำลังหัดทำครับก็ฝากพวกพี่ๆน้องๆกดติดตามด้วยนะครับผม ที่เพจ Facebook ก็แม็คโครเมืองช้างครับ ก็กดติดตามในเพจ แม็คโครเมืองช้างใน Facebook ด้วยนะครับ มาแล้วครับเจ้าร็อกอีกคันครับเจ้าร็อก วันหนึ่งได้คนละ10บางคนก็น่าจะถึงแล้วครับ15เที่ยว10เที่ยวอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ทุกไกลอยู่ครับประมาณโอ้ ไกลครับผมไกลทุกไกลครับ พี่เทผมก็ให้ผมก็ไปถ่ายลงว่างแล้วครับเดี๋ยว วันไหนผมนั่นผมจะไปถ่ายให้ครับ โน่นครับผมโอ้โห ครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องแม็คโครเมืองช้างนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้แม็คโครเมืองช้างด้วยนะครับขอบคุณครับ